สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไผ่หลิว คลิปนี้งานเข้าแล้วครับผม สระรั่วฮะ สระรั่ว ตายละ <laughs> ตายละ มันก็เกิดจาก ความชะล่าใจของเรานะฮะ เป็นความผิดพลาดของเราเองเลยนะครับ ที่ว่า ตรงนี้มันมีคันเก่าอยู่ฮะมันมีคันเก่าอยู่ มันมีคันเก่า แล้วก็เราก็ไม่ได้ขุดลงลึกกว่าระดับเดิมนะฮะ เราคิดว่ามันแน่นพออยู่แล้วก็เอาแค่รถบดซ้ำไปนะฮะ แล้วก็บดอัดขึ้นมา แต่พอถึงเวลาใส่น้ำจริงๆปั๊บโอ้โหครับผมซึมแต่ไม่ได้รั่วเยอะนะไม่ได้รั่วแต่คือมันแค่เป็นซึมๆ นะ แต่เราคิดว่ามันไม่เป็นผลดีต่อระยะยาวแน่นอนครับผม คลิปนี้ก็เลยได้ฝึกฝีมือเลยครับ เลยได้ฝึกวิชาเลยการอุดรูรั่วสระนะฮะไม่เรื่องใช้เรื่องง่ายนะฮะ ผมจะบอกลูกค้าทุกท่านและท่านแล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ เวลาทำคันสระให้ลูกค้าเนี่ยนะฮะ เวลาจะยกคันลอยขึ้นมาอย่างเงี้ยครับปกติเวลาเราขุดสระก็ขุดในพื้นที่ราบใช่ไหมฮะ ขุดในพื้นที่ราบเดิมแล้วก็ยกคันขึ้นมา ซึ่งมันแทบจะไม่ได้รองรับน้ำหนักน้ำแรงดันน้ำอะไรเลยนะครับ แต่นี่คือ ระดับดินอยู่ด้านล่างนู่นเห็นไหมฮะ แล้วเรายกขึ้นมาประมาณ2เมตรกว่า3เมตรนะฮะ แล้วเราจะสูบน้ำเต็มสระตลอดซึ่งมีแรงดันออกไปแน่นอนครับ เวลาเราสร้างไม่ยากนะครับแค่เอาดินมาลงรถบดอัดรถไถดันแค่นั้น เห็นเวลาแก้ไหมครับอันนี้แค่มีรอยซึมจุดเล็กๆนะเวลาแก้นะดูต้นทุนเสีย อันนี้ขนดินออกไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับเห็นไหมฮะ ต้นทุนงานแก้สูงกว่าเสมอนะฮะ นี่ดีนะเป็นเครื่องจักรเราเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ครับไม่ง่ายนะฮะ รั่วตัวที่3-3ยืนนะครับแต่เราต้องถากหมดนี่เลยนะครับ ถากหมดเลย ถากหมด แล้วต่อไปมันจะรั่วช่วงนี้ มันจะรั่วช่วงรอยต่อ นะรอยต่อระหว่างช่วงที่เดินขึ้นกับนะครับที่กำลังตะกายลง ว่างานแก้คือเราจะต้องทำให้เขา slope เขาเป็นนอนที่สุดครับ เพื่อเวลารถบดมันบดอัดมันจะได้มีแรงบีบอัดของเขาถ้าเกิดเป็นตั้งชันๆนี่ไม่ได้ นะครับ ตรงช่วงข้อต่อ ถ้าคำนวณค่าใช้จ่ายจริงๆเผลอๆแล้วงานแก้แบบนี้จะมีค่าใช้จ่ายมากกว่างานสร้างขึ้นมาอีกครับ นี่ล้อหนามกำลังจะเข้ามาครับ เดี๋ยวนี้ก็ทำ slope รอไว้ก่อนเลย ทำ slope แล้วเดี๋ยวสองคันช่วยกันเวียงดีนะฮะ303กับ Next Gen เรารื้อทั้งหมดนะเพราะว่าแนวเนี่ยตั้งแต่313ยืนจนถึง Next Gen อยู่นะตรงหัวโค้งพอดีนะครับ ช่วงนี้เป็นจุดที่ว่าเราไม่ได้ขุดลึกลงไปนะ ไม่ได้ขุดลึกลงไปแล้วก็เอาดินใหม่ขึ้นมาถมเลยนะครับ รอบนี้แก้ใหม่ฮะก็ขุดลึกลงไปแล้วฮะระดับอยู่บนนี่ เราก็ขุดลึกลงไปประมาณ30เซนติเมตรนะฮะ ลึกลงไปประมาณ30เซนแล้วเดี๋ยวเราจะ เอาเลนออกทั้งหมดฮะวิดน้ำออกทั้งหมดแล้วก็ บดอัดขึ้นมาใหม่เลยตั้งแต่ชั้นต่ำกว่านะฮะ ถึงจะอยู่ การต่อดินแบบนี้คือก็ต้องทำคล้ายๆเหมือนตัวเลโก้นะฮะ ต้องมีชั้นขึ้นมาเรื่อยๆจะมาวางซ้อนๆกันขึ้นมาอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ ซ้อนๆปุ๊บก็จะมี ช่องว่างเลย ขุดเสร็จปักไปลากแล้วก็เอาดินไปลงนะครับ อันนี้เป็นดินใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนดินเก่าก็ ทยอยเทลงกองนู้นแล้ว ดินเก่ามีความชื้นแล้วครับ เพราะว่าเราใส่น้ำไปแล้วนะฮะ ปล่อยที่มันก็มีความชื้น เอามาใช้บดอัดใหม่ทีก็ไม่ดีแน่ครับ ดูว่างานแก้ครับเป็นงาน2ขั้นตอน3ขั้นตอน ดินไม่น่าพอนะฮะ ตอนนี้รถที่เหลือก็ คอยเข้ามากันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว ไป โอ้
ยกเลย
โอ้เลนนี้รับแสงดีกว่า เกาด้วยเกาด้วย เลนทั้งนั้น โอ้โหพรวดเลยพรวดเลย พรวดเลย หมดยัง โอ้โหครึ่งลำครึ่งลำ เดี๋ยว313มาดันให้
ที่ขับคันที่ผมขับ ซึ่งข้างล่างเขาจอดไว้ มันมาแจ้ง ลูกบอกให้แจ้งออกไปแจ้ง เป็นในเมือง ตอนกันการเป็นดำเลย
ไฟโคตรแจ่มเลยนะไฟตัวไฟแบคโฮนี่ไฟเดิมไม่ได้แต่งนะ ขี้เปิดทั้งนั่นเราไม่เรียกขี้เปิดขี้เลนขี้เปิด โอเคหมด ถึงที่แล้วนะครับ โอ้ รับประกันสั่นสะท้านดังแน่นอนนะ โอ้ ยก โอ้ โอ้โห สะเทือน เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆสระเราครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ซ่อมใหม่นะฮะ พอได้ขุดก็ไม่มีแล้วไม่มีซึมเลยไหมฮะ ครั้งที่แล้วพลาดไปนะฮะชะล่าใจคือมันมีชั้นเบิร์มเก่าอยู่หน่อยเราก็ไม่ได้เอาออก นี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ ด้านบนก็จะเป็นโรยหินคุกเอาไว้นะฮะแล้วก็หินแลบ วางเป็นจุดๆไว้แล้วก็เดี๋ยวเริ่มเรียงฮะเริ่มเรียง เดี๋ยวด้านนอกเดี๋ยวหินใหญ่วางด้านล่างครับ ให้เป็นตัวรับน้ำแล้วก็แลบก็วางด้านบน ให้เป็นแนวกันชนนะหินใหญ่ นี่ก็เป็นเครื่องตีน้ำฮะเพราะเราเอาปลาใหญ่มาลงครับผม รอชมนะฮะจะเป็นปลาชนิดอะไรแบบไหนนะ เราก็ได้เตรียมการหนักขนาดนี้เดี๋ยวต้องมีเรื่องของจุลินทรีย์นะครับต้องจุลินทรีย์ปรับสภาพน้ำปั้นคันเรียบร้อยเสร็จหมดละรอบๆสูบน้ำใส่เต็มสระเรียบร้อยนะฮะกังหันน้ำมาแล้วนะฮะ ด้านบนเป็นหินคลุกส่วนหินแลบเดี๋ยวมาเรียงครับ เรียง ตอนนี้หินใหญ่เรามาแล้วครับหินใหญ่ เราเอาเป็นทำเป็นแนวกันชนนะฮะ เอาวางไว้เป็นแนวกันชน นี่ช่วงหัวโค้งพอดีครับ รับหน้าที่โดย313 สุดเอื้อมเลยนะ นี่เป็นแนวสระนะเดี๋ยวต่อไปเกิดฤดูฝนเนี่ยน้ำจะมานี่ครับหนักเลย เดี๋ยวต้องใช้หินใหญ่เดี๋ยวหินก็เรียงนะเดี๋ยวก็เอาหินก้อนใหญ่ที่เรามาตัวนี้ครับ10 ล้อ วางนี่เลย รอชมได้เลยฮะคลิปต่อไปรอชมได้เลย หินใหญ่ รถอะไรตักใส่ให้โอ้โหบอกเกินๆได้เลยว่ายักษ์ใหญ่ฮะยักษ์ใหญ่ที่ตักให้นี่คือยักษ์ใหญ่เลย ยักษ์ใหญ่รุ่นล่าด้วย รอชมคลิปต่อไปรอชมได้เลย